โปรดให้เลือก J&P House นะครับ เป็นเบอร์หนึ่ง แล้ว คุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ในเรื่องสร้างบ้านกับพวกเรานะครับ เพราะพวกเราคือ New Gen ใช่ไหม พึ่งได้เข้าถึง ง่าย สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับคุณพ่อสังคมนะครับ ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณเบิ้มเรานะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ประทายนะครับ คุณพ่อเนาะ วันนี้มาดูการตีผังของทีมงาน J&P House เรานะครับ คุณพ่อเคยเห็นเขาตีผังกันอย่างนี้ไหมครับ
บ่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ ปกติก็
ปกติมีแต่เอาเสาแม่เสาโลดบ่ได้กล้องส่อง
ไม่ได้กล้องส่องเนาะใช้ฉากใช้อะไรดึงเอาเนาะ
ใช้ฉากดึงเอา
ครับตีผังดึงฉากเนาะแต่ถ้ากล้องส่องมันก็มีความ แม่นยำสูงนะครับ คุณพ่อ เนาะก็แปลกใหม่ดีนะคุณพ่อเนาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตีผังสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณพ่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เสียงที่ได้ยินก็คือ รถหาเสียงนะครับ ตอนนี้ก็หาเสียงกันเต็มเลยนะ เบอร์หนึ่งในอัครวัฒน์นะครับ เราต้องฟังไว้ด้วยนะครับ นี่ชมหน้าทีมงานนะครับ นี่ชื่อช่างอะไรครับ
ช่างเอกครับ
ช่างประจำบ้านเรานะครับ
เท่ากัน
อันนี้ใครครับ
เจครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
จปครับ
จปคืออะไรครับจป
และหมอนี่คือใครครับเนี่ย
อ๋อผมระดับวิศวะครับผม
ต้องเห็นหน้า
แล้วก็จะ
ต้องเห็นหน้าทุกแมตช์เลยใช่ไหมครับ มาอันนั้นสถาปนิกใหญ่แล้วนะชื่ออะไรครับปิดหน้า
ชื่อปูครับเป็นคนคุมแบบ
สถาปนิกบูนะครับสถาปนิกอาวุโสของเรานะครับ
ระยะทุกอย่างต้องออกจากผมครับ
ครับ
ก็ขิง
เร็วหมด
ได้ช่วยอะไรครับไหมครับผู้รับเหมาใหญ่
ชื่อสนันครับ
ครับวันนี้มาตีผังนะครับเนาะ บ้านเท่ากระป๋องเลยเนาะไหนเท่ากระป๋องยกกระป๋องมาให้ดู หิวไหมเจ้าปอ จะ4 โมงแล้วเฮ้ย กินข้าวยัง
ยังเลยครับ
แล้วใครมันทำให้เราไม่ได้กินข้าววะ
โอยูครับหนังชีวิตหลงทางอีกหลงทางมาหนางานไม่เจอ
จะ4 โมงแล้ว
ทีมงานมารอเป็นชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไหน นั่นน่ะชมหน้ามันอยู่ตรงนู้นนั่น แต่ตอนนี้ทีมงานเราเป็นไงหิวข้าวมันก็บ่ายแก่ๆแล้วนะอยู่ใจ
ครับ
ข้าวเองไปอยู่ไหนมาวะ
ครับผมไปผ่านสมรภูมิมา
งึดนั่นนี่ เขางึดกันหมดแล้วนี่เขาหิวกันเนี่ยแถมอะไรนะ
ครับ
ช้อนแม่งไม่มีอีกโอ้หนังชีวิตเลยต้องกินมือแล้วว่ะ พระเอกแกแน่นอนมากเลย เป๊ะเลยใช่ไหม โปรดให้เลือก J&P House นะครับ
มา
เป็นเบอร์หนึ่ง
ตีไม้ไม้ตีไม้เลย
ใช่ไหม แล้ว คุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องสร้างบ้านกับพวกเรานะครับเพราะพวกเราคือ New Gen ใช่ไหม พึ่งได้เข้าถึง ง่าย นี่ชมหน้าครับทุ่มเทขนาดไหนมดแดงขึ้นมือโอ้โห แกไม่เจ็บเลยเหรอนี่
เจ็บ
นี่
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บดูหน้าดิ
ไม่เจ็บครับ
โอ้โหยังไม่หยุดยังไม่หยุดเนี่ยมดแดงไฟ ยังว่าอยู่มดอะไรเต็มขาเลยเนี่ย นี่
จะไปอยู่ข้างไหน
ช่างเอกนะครับแห่งบ้าน J&P House คนนี้ไม่กลัวมดแดงไฟนะครับที่ทั้งลังอยู่ในมือเขา
เราก็ตีหมุดเสร็จแล้วเนาะ ระยะของเราก็จะตามนี้พอก็คือหน้าบ้าน หมุดด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ6 เมตรกว่าประมาณ6 เมตร 20ก็คือหน้าบ้านจะกว้างเลยแล้วก็ ด้านฝั่งขวามือทางนู้นก็จะอยู่ข้างรั้วประมาณ3 เมตรกับ3 เมตร 45เนาะแล้วก็คุณพ่อก็ทำการรับรองผังให้เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็คิดว่าการตีผังบ้านหลังนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีคิดว่าเดี๋ยวต่อไปพอช่างเขาเข้ามาทำงานก็น่าจะทำได้ราบรื่นดีครับผม
แล้วคราวนี้แถวนี้มีแมคโครไหมครับคุณพ่อแมคโครน้อยเขามีให้เช่าไหมครับ ครับอุดหนุน ชาวบ้านดีกว่าครับคนแถวนี้ดีกว่าครับเราจะได้ไม่ต้องขนมาจากโคราชครับ ครับ เรียบร้อยโรงเรียน J&P House เรานะครับ
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้ง ขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนาน จะทำเพื่อเธอทุกสิ่ง จะเป็นให้เธอทุกอย่าง จะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลย ขอบคุณนะ